สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องวีซ่า F2R ของเกาหลีใต้นะคะ หรือบางคนเรียกว่าวีซ่าผู้มีความสามารถระดับภูมิภาค
ครับผม
เรามีข้อมูลจากหลาย ๆ ที่เลย ทั้งเรื่องคุณสมบัติ ข้อกำหนดแล้วก็การเปลี่ยนแปลงล่าสุดในปี 2024-2025 นี้ด้วยค่ะ
ครับ
ก็อยากจะมาทำความเข้าใจกันว่าวีซ่าแบบนี้เนี่ยที่เขาทำมาเพื่อช่วยพื้นที่ที่ประชากรลดลงในเกาหลีใต้ มันเป็นยังไง เป็นโอกาสหรือเป็นความท้าทายกันแน่
ใช่ครับ คือเกาหลีใต้เขาก็พยายามใช้ F2R เนี่ยแหละ เป็นเครื่องมือสำคัญเลยนะ ในการแก้ปัญหาขาดแคลนแรงงาน แล้วก็เรื่องประชากรที่ลดลงแบบน่าห่วงเหมือนกันในต่างจังหวัด
ค่ะ
วีซ่านี้ก็มีเป้าหมายชัดเจน คืออยากดึงคนต่างชาติที่มีศักยภาพ ให้เข้ามาช่วยฟื้นฟูชุมชนเหล่านี้จริง ๆ ครับ
น่าสนใจค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า วีซ่า F2R นี่จริง ๆ แล้วมันคืออะไรคะ หลัก ๆ เลย
ครับ F2R เนี่ยมันคือวีซ่าพำนักระยะยาวนะครับ เป็น Residence Visa แต่พิเศษตรงที่ว่าอนุญาตให้ชาวต่างชาติเนี่ยอยู่แล้วก็ทำงานได้เฉพาะในเขตที่เขากำหนดว่าเป็นเขตพื้นที่ประชากรลดลงเท่านั้น
อ๋อ เฉพาะพื้นที่ที่กำหนด
ใช่ครับ เริ่มใช้จริงจังก็ราวๆปี 2024 เนี่ยแหละครับ แต่ว่าไม่ใช่ใครก็ได้นะที่จะขอได้ คือมันต้องมีคุณสมบัติเฉพาะที่ค่อนข้างเป๊ะเหมือนกัน
เป๊ะนี่คือเข้มงวดแค่ไหนคะ มีเงื่อนไขหลักๆ อะไรบ้างที่ต้องมีเลย
อันดับแรกเลยสำคัญมาก ๆ คือต้องมีจดหมายแนะนำหรือที่เขาเรียกว่าชูชนซอนะครับ จากหน่วยงานปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่นั้น
อ๋อ ต้องให้ท้องถิ่นแนะนำก่อน
ๆ ใช่ครับ มันเหมือนเป็นการรับรองว่าเออท้องถิ่นเขาเห็นว่า คนนี้น่าจะเหมาะนะ อยากได้มาช่วยพัฒนาพื้นที่อะไรทำนองนั้นครับ
เข้าใจค่ะ เหมือนให้ท้องถิ่นช่วยสกรีนคนด้วย แล้วคุณสมบัติอื่น ๆ ล่ะคะ นอกเหนือจากจดหมายแนะนำ
ก็ต้องมีหลักฐานด้วยว่าจะอยู่จริงทำงานจริงในพื้นที่นั้นๆ แล้วก็เรื่องรายได้ อันนี้ก็สำคัญ ต้องมีรายได้เทียบเท่าอย่างน้อย 70%ของ GNI ปีก่อนหน้า
GNI นี่คือรายได้ประชาชาติต่อหัวใช่ไหมคะ
ใช่ครับ รายได้ประชาชาติต่อหัว เกณฑ์นี้ก็เหมือนจะวัดว่า เออ คุณมีความสามารถพอจะเลี้ยงตัวเองได้นะ ในเกาหลี
ค่ะ
หรือถ้าไม่มีรายได้ถึงเกณฑ์ ก็มีอีกทางเลือกคือ ต้องจบการศึกษาอย่างน้อยอนุปริญญาขึ้นไป จากสถาบันในเกาหลีใต้ครับ
อ๋อ มีทางเลือกเรื่องวุฒิการศึกษาด้วย เห็นว่าเรื่องภาษาเหมือนจะมีปรับเปลี่ยนด้วยใช่ไหมคะ
อ๋อ ใช่ครับ มีแผนอยู่ คือปี 2025 เขาเล็งๆว่าจะปรับเกณฑ์ภาษาให้สูงขึ้นอีก เป็น TOPIK 4 หรือ KIIP ระดับ 4 โน่นเลย
โห เข้มขึ้นอีก
ครับ ก็น่าจะเพราะอยากให้คนที่ย้ายมาเนี่ย สื่อสารปรับตัวเข้ากับสังคมได้ดีขึ้น แล้วก็แน่นอน ประวัติต้องสะอาด ไม่มีคดี ไม่มีปัญหาเรื่องละเมิดกฎหมาย